นะครับนี่ก็เหมือนกันครับท่านต้องทราบต้นทุนในงานที่ท่านจะทำท่านถึงจะกลับไปขอสำนักงบเขาได้ว่า จะทำตัวนี้ จะส่งเสริมจะดูแลผู้อพยพปีนี้คาดว่าจะเข้ามาแสนคนค่าเฉลี่ยต่อหัวหัวละหนึ่งร้อยบาท ออกมาเป็นสิบล้านบาทหรืออะไรก็ว่ากันมานี่คือเราต้องทราบต้นทุนนะฮะ เมื่อเราเราถึงจะไปทำแผนขอส่วนที่สองนอกจากทราบต้นทุนแล้วเราก็ต้องทราบได้เงินมาละก็ต้องรู้จักวิธีใช้เงิน ข้อที่หนึ่งเขาเลยต้องมีระเบียบการใช้เงิน พอเราใช้เงินเป็นใช้เงินถูกก็ต้องรู้จักวิธีซื้อ เขาก็ต้องมีการบริหารจัดการด้านการจัดซื้อจัดจ้าง ข้อที่สามพอซื้อได้ของเสร็จเขาบอกไม่พอละโลกยุคใหม่แต่ก่อนเราไม่สนใจนะพอซื้อเสร็จ ฉันซื้อแล้วฉันถูกต้องละไม่ได้ท่านต้องบริหาร วัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ให้คุ้มค่า อย่างเช่นห้องนี้แทนที่ท่านจะไปจัดที่โรงแรมเรามีห้องประชุมของเราเอง เราใช้ห้องประชุมของเราคุ้มค่า นะฮะต้นทุนของห้องเราก็จะเป็นไงครับต้นทุนต่อหน่วยของการใช้งานก็จะถูกลง มีอยู่ครั้งหนึ่งผมทำซีดี ซีดีเพื่อแจกร้านค้าคือร้านค้าย่อยบ้านเราเนี่ย จะ พวกเราค้าขายเก่งแต่เราบริหารจัดการไม่เป็นสต็อกไม่มีไปที่หลังร้านนี่นะครับร้านโชห่วยที่มีอยู่นะครับ ถ้ากลับเข้าไปแล้วจะพบว่ามีสต็อกค้างอยู่เป็นแสนแสนบาทเลย แล้วของที่ใหม่ๆจะอยู่ข้างหลังเอ้ยอยู่ข้างหน้าเอ้ยอยู่เอ่อของใหม่จะอยู่ข้างหน้าของเก่าจะอยู่ข้างหลัง เป็นไงครับการจัดเรียงบ้างอะไรบ้างเราก็เลยมาทำวิชาว่าด้วยการสอนวิธีการบริหารร้านโชห่วย เราใช้ทุนไปประมาณล้านกว่าบาทเราต้องแจกให้ได้ล้านแผ่น ภาพไหมทำไมครับถ้าเมื่อไหร่ไม่มีคนมารับซีดีเราไปอ่าน แปลว่าต้นทุนค่าซีดีแผ่นนั้นจะเป็นแผ่นละล้านทันทีเลย ถ้าผมทำให้คนอ่านได้หนึ่งล้านล้านคนซีดีต้นทุนผมจะเหลือแค่แผ่นละเท่าไหร่ครับ แผ่นละบาทเดียว นี่แหละครับนี่คือปัจจัยที่ว่ามันเป็นเรื่องวิธีการคิดแบบที่เรียกกันว่าต้นทุนคงที่กับต้นทุนผันแปร ที่ผมเรียนท่านไปเมื่อช่วงแรกเอาละผมพูดถึงวิธีการใช้แล้วนะครับใช้ให้คุ้มค่าแล้ว มันมีสามส่วนส่วนที่หนึ่งของเงินได้ ได้เสร็จแล้วส่วนที่สองพอได้เงินมาจะใช้เงินยังไงให้ถูกต้องแล้วใช้ให้เป็นด้วยนี่แหละคือใช้ให้เป็น ส่วนที่สามมันต้องมีการตรวจสอบ ก็มีกระบวนการติดตามประเมินผลงบประมาณมีรายงานที่ฝ่ายแผนทำอันนี้แหละครับรวมทั้งเรื่องของผู้ตรวจสอบภายใน ที่เป็นหน้าที่จะต้องทำเขาจะอยู่ชุดที่สาม นะครับนี่คือส่วนที่สองที่ผมเล่าให้ฟังหน้านี้เป็นเครื่องมือผมผ่านต้นทุนผมผ่านเลยนะครับประโยชน์ เราเข้ามาสู่ที่ การแนวคิดในการคำนวณต้นทุน ผมบอกว่าเราจะคำนวณต้นทุนไม่ได้ ถ้าท่านไม่ทราบว่า ท่านต้องการต้องการทราบต้นทุนเรื่องอะไร ถ้าสำนักปลัด กระทรวงมหาดไทย สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยต้องการทราบต้นทุนคืออะไรก็คือต้องการทราบต้นทุนคือผลผลิตของสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย ต้องการทราบต้นทุนผลผลิตของสำนักงานนี่คือ cost object คือสิ่งที่ท่านต้องการทราบต้นทุนเพราะฉะนั้นโจทย์ของเราในการหาต้นทุนครั้งนี้คือเราต้องการทราบต้นทุนเรื่องนี้ มีอยู่เจ็ดข้อ ที่อยากทราบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราเราทราบกันไปแล้ว แต่ที่จริงไอ้เจ็ดข้อที่ทำเนี่ยในแต่ละอันเนี่ยในเจ็ดอันเนี่ย มันไม่ได้ทำคนเดียวนะ มันทำตั้งกี่สำนัก ประมาณเป็นสิบสิบสำนัก กองที่ช่วยกัน มีกลุ่มงานใหญ่ๆระดับกองเข้ามาช่วยด้วย เพราะฉะนั้นแปลว่ากิจกรรมเนี่ยมันทำกันเยอะแยะเลยเราต้องเอากิจกรรมหลายๆสำนักเนี่ยมาจัดชุดมาจัดเรียงใหม่ คนที่ทำเหมือนกันก็มาอยู่ในชุดเดียวกันคนที่ทำช่วยกันก็มาอยู่ในชุดเดียวกันเราเรียกการเอากิจกรรมของแต่ละหน่วยงานภายในสป.มาเรียงกันเป็นชุดว่าเราทำพจนานุกรมกิจกรรม เมื่อวานนี้ผมก็เลยเล่าถึงวิธีการทำบอกว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำพจนานุกรมกิจกรรมอย่างไร นะครับเราก็บอกว่าหนึ่ง เราต้องรู้ พันธกิจของเราบอกทราบแล้วทราบจากที่ไหนพันธกิจเหล่านี้เราถูกกำหนดไว้ใน กฎกระทรวงที่กำหนดหน้าที่รับผิดชอบของสป.ไว้เรียบร้อย นะครับมีพันธะอะไรบ้างไอ้พันธกิจเหล่านั้นนี่เองครับจะเป็นตัวขับเคลื่อนแล้วก็ผลิตตัวหนึ่งออกมาบอกว่าพันธกิจเหล่านั้นจะผลิตตัวหนึ่งออกมาคือตัวผลผลิต ระดับหน่วยงาน แต่ไอ้เบื้องหลังของผลผลิตเหล่านั้นนะครับจริงๆแล้วถ้าเราถอยลงไปดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าไอ้ตัวผลผลิตก้อนนี้ พันธกิจเนี่ยที่มันก่อให้เกิดผลผลิตตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยอย่างเช่น ผลผลิตของท่านเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผู้อพยพดูแลความมั่นคง ชายแดนหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะมีผลผลิตตัวนั้นออกมา ผมก็บอกต่อไปบอกเวลาเราจะกำหนดผลผลิตเนี่ยนะ ท่านต้องข้อที่หนึ่ง ต้องอะไรครับสอดรับกับพันธกิจที่เราของสำนักของ องค์กรของเรา ข้อที่หนึ่งต้องสอดรับข้อที่สองผมบอก ต้องควบคุมได้นะ อย่าลืมนะควบคุมไม่ได้อย่าอย่าไปเอาอย่าไปตั้งเป็นผลผลิตของตัวเองเชียวนะต้องพึ่งพาดินฟ้าอากาศต้องพึ่งพาหน่วยงานอื่นเอามาเป็นผลผลิตเราไม่ได้หรอก อันที่สามต้องกระทบต่อบุคคลภายนอกแปลว่าคนภายนอกได้รับบริการจากเรา หรือได้รับผลงานจากเรา นะครับอันที่สี่ผมบอกต้องนับได้ด้วย ผมถึงถามกลับกลับไปหาท่านบอกอย่าลืมนะ เวลาตั้งผลผลิตขึ้นมาแล้วต้องมีหน่วยนับ ต้องวัดได้ นะครับต้องวัดแล้วมันสะท้อนด้วย สะท้อนแปลว่าสะท้อนกับงานบางทีเราบอกหน่วยนับของผลงานของเรานับเป็นจังหวัดท่านก็มันเจ็ดสิบหกอ่ะ แต่ที่จริงมันอาจจะหน่วยนับของนโยบายที่เราขับเคลื่อนไปไปสู่สำนักงานจังหวัดไปสู่จังหวัดนับเป็นจำนวนจังหวัดผมสมมตินะฮะผลผลิตการผลักดันนโยบาย นะครับของสปไปสู่การปฏิบัติของภูมิภาคผมสมมุตินะฮะท่านบอกหน่วยนับผลผลิตของเราเป็นจำนวนจังหวัดท่านรู้สึกเป็นไงครับก็ฟังดูก็ถูกไงก็จะทำเป็นจังหวัดไง แต่ท่านสะท้อนผลงานเราไหมครับสะท้อนงานออกไปไหมไม่เห็น แต่บอกนับเป็นจำนวนนโยบายที่เราขับเคลื่อนออกไป เอาละในแต่ละแห่ง มันก็อาจจะเป็นบอกอ๋อนโยบายที่มันเคลื่อนออกไป มันไม่ใช่มีเรื่องเดียวนะ ในจังหวัดหนึ่งทีสี่ห้านโยบายที่เข้าไปในหนึ่งปี นะฮะเป็นจำนวนเท่าไหร่ในแต่ละครั้งที่ผลักดันเนี่ย ชัยนาทมันไม่เหมือนกับเชียงใหม่นะเวลาผลักเนี่ย กระบวนการต้นทุนในการผลักดัน ในแต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันต้องใช้เท่าไหร่อันนั้นแหละครับมันจะสะท้อนแปลว่ามันต้องวัดมีหน่วยวัดวัดแล้วก็อย่าไปวัดแบบตัวชี้วัดนี่สำคัญ นะครับตัวนับของเราเนี่ยหน่วยนับนี่สำคัญถัดไปครับผมก็บอกพอสร้างผลผลิตได้แต่ที่จริงไอ้ผลผลิตเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาทันทีหรอก มันมาจาก กระบวนงานหลัก ที่ในสำนักงบประมาณในเอกสารขาวคาดแดงเขาเรียกว่ากิจกรรมหลัก เป็นคำเดียวกันนะครับแต่ถ้าท่านไปในระบบของเทคโนโลยีถ้าท่านเกิดต้องเจอแล้วเนี่ยท่านจะเจอคำว่า major process ผมถึงแปลว่ากระบวนงานหลัก เพราะมันเป็น keyword ที่มาจาก คำว่า major process ไอ้ major process ตัวนี้ที่จริงพอทำไปแล้วปั๊บมันทำให้เกิดผลผลิต major ตัวนี้มันทำให้เกิดผลผลิต ทำ major ตัวนี้ไปแล้วมันไปผลักให้เกิดผลผลิตทันทีเลย นะครับถัดไปครับที่จริงใน major process เนี่ย มันไม่ใช่มีแค่ตัว major แล้วมันผลักได้หรอก ภายใต้ตัว major process หรือกระบวนงานหลักเนี่ย มันมีกระบวนงานย่อยๆหลายกระบวนงานที่เป็นตัวขับเคลื่อน ตรงนี้เราเรียกกันว่า sub process ตรงนี้เราเรียกกันว่า sub process คือใน major process เนี่ยมันจะมีตัวย่อยของมัน หลายๆ sub process แล้วก็ sub process ในชุดนั้นมันถูกมารวมกลายเป็น major process ถ้าคุยอย่างนี้ท่านอาจจะมองเห็นภาพพอผมไปเรียกกระบวนงานหลักกระบวนงานย่อยเลย มันเบลอเบลอภายใต้ sub process แต่ละอัน ภายใต้ sub process แต่ละอัน มันจะมี activity หรือที่เรียกกันว่ากิจกรรม ภายใต้ sub process แต่ละอันแต่ละอัน มันจะมีเป็นกล่อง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 เป็น activity ไอ้ activity ตัวนี้เองแหละครับ เป็นจุดหรือกิจกรรมนี่เองครับ เป็นจุดที่เราจะมาเริ่มคำนวณต้นทุนกันว่าไอ้งานที่เราทำกันอยู่เนี่ยระดับทำงานเราเนี่ยที่เรียกกันว่ากิจกรรมเนี่ยมันมีราคาเท่าไหร่ นี่คือเราเราคำนวณกันที่ระดับตรงนี้ ถ้าเราทราบกิจกรรมแต่ละกิจกรรมราคาเท่าไหร่ เราก็จะสามารถทราบต้นทุนกระบวนงานย่อยหรือต้นทุน sub process ถ้าเราทราบต้นทุน sub process ราคาเท่าไหร่ในแต่ละอันในแต่ละชุด เราจะสามารถทราบต้นทุนของ Major Process หรือกระบวนงานหลักได้ ถ้าเราทราบต้นทุน Major Process เราจะทราบต้นทุนผลผลิตได้ แต่เพื่อที่จะให้คนในสำนักปลัดงานปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ทราบกันทุกคนว่าใครแต่ละคนเนี่ยเราอยู่ที่กิจกรรมไหน เราก็เลยต้องมีเขียนเพิ่มขึ้นมาอีก ภายใต้กิจกรรมต้องมีขั้นตอนการทำกิจกรรม ที่เรียกกันว่า task นะครับ นี่คือนี่คือภาพที่หนึ่งว่าออกมา ผมผ่านให้เห็นให้เห็นภาพแล้วว่า เราก็เลยต้องมาสร้าง ท่านครับ เราสร้างภาพนี้ลงไป เราบอกว่าเรามีผลผลิต มีกระบวนงานหลัก มีกระบวนงานย่อย แล้วก็มีกิจกรรม แล้วก็มีลักษณะหรือขั้นตอนการทำกิจกรรม แต่เวลาเราคำนวณต้นทุนนะครับ เราคำนวณต้นทุนที่ตรงนี้ เราหาต้นทุนกิจกรรมในแต่ละตัว ถ้าเราได้ต้นทุนกิจกรรมเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง มันจะมีค่าเฉลี่ยรวมกันแล้วเท่ากับต้นทุนกระบวนงานย่อยหมายเลขหนึ่ง ถ้าเราทราบต้นทุนเบอร์สามกับเบอร์สี่ มันจะมีค่าเท่ากับต้นทุนกระบวนงานย่อยหมายเลขสอง เบอร์ห้ากับเบอร์หกมันจะเข้าหมายเลขสามนะครับ ถ้าเราได้ชุดนี้มันก็จะสามารถตอบได้ว่ากระบวนงานหลัก กระบวนงานย่อยหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองจะกลายเป็นต้นทุนกระบวนงานหลักทันที ถ้าเราได้ต้นทุนกระบวนงานหลักทั้งคู่ เราจะทราบต้นทุนผลผลิต ฝ่ายบริหารเดินมาถามท่านว่า ท่านทำไมไอ้นี่ห้าร้อยบาท คำตอบเราบอกว่าที่มันห้าร้อยบาทเพราะว่าอย่างนี้ครับท่านเพราะว่ามันมีงานสองชิ้นชิ้นนี้กับชิ้นนี้ไอ้งานชิ้นที่หนึ่งเนี่ยมันยังประกอบด้วยกระบวนงานย่อยอีกสองอัน ไอ้กระบวนงานย่อยสองอันเนี่ยมันยังประกอบด้วยกิจกรรมอีกสี่กิจกรรม ไอ้ภายในสี่กิจกรรมเนี่ย มีงานที่ทำลักษณะนี้มีสำนัก A กับสำนัก B ร่วมกันทำราคาอันที่หนึ่ง สิบบาทที่สอง ห้าสิบบาทที่สามร้อยบาทอันที่สี่ สองร้อยบาท มันถึงทำให้อันนี้ราคาถึงตั้งห้าร้อย ตอบโจทย์ได้ไหมครับ โจทย์เราชัดขึ้นไงครับนี่คือที่มาของการจัดทำพจนานุกรมกิจกรรม ไอ้ตัวพจนานุกรมกิจกรรมเนี่ยถ้าเราเอาของทุกสำนักมาร้อยเรียงทั้งหมดนะครับ มันจะกลายเป็น งานของสปมีอะไรบ้างจะอยู่ที่ตรงนี้ทันที งานทั้งสป แต่ให้กองคลังทำไม่ได้ ให้กองแผนทำก็ไม่ได้ เราจะต้องจ่ายเข้าไปให้ทุกสำนักภายในสปทำของตนเอง แล้วก็เอาทีมมารวมกันมาเราเรียกว่ามาประกอบร่างอะ รวมกันเป็นชุดมันถึงจะออกมาเป็นชุดนี้ได้ นี่เองครับถึงเป็นแนวคิดของฝ่ายที่เขาจัดบอกว่าต้องนั่งพร้อมกันหมดต้องเชิญฝ่ายเข้าไปเรียนอยู่ครั้งเดียวเขาทำไม่ได้หรอกครับ นะครับ ทีมที่ไปเรียนที่ที่ที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาที่จัดนะครับไปหนึ่งท่านกลับมาท่านขยับไม่ได้หรอกครับเราก็รู้ว่าไม่มีทางแต่ว่าต้องขายไอเดียก่อนถ้าเห็นประโยชน์ก็ต้องถูกใช้เพราะอะไรครับ ผมให้ท่านเห็นสไลด์อยู่สไลด์หนึ่งเห็นจำได้ไหมครับเครื่องมือในการบริหารจัดการมีทั้งอะไรครับการบริหารความเสี่ยงต้นทุนการทำ อาร์ บี เอ็ม ทำ พี เอ็ม คิว เอ เยอะไปหมดเลยอยู่ที่เราจะเลือกใช้เครื่องมือในแต่ละตัว เอาละครับวันนี้ผมผมเข้าสู่ ผลผลิตกิจกรรมแล้วนะครับ สุดเสร็จแล้วผมก็บอกว่าพวกเรา ช่วยกันทำหน่อยอ่าผมขอยืมของกองอะไรฮะกองการต่างประเทศนิดนึงได้ไหมครับว่าผมเห็นแล้วมีโจทย์โจทย์ที่ผมอยากจะให้พวกเราได้ดูว่าถ้าเราจะสร้างระดับสำนักเนี่ยเราจะทำอย่างไร ผมขอยืมนิดนึงได้ไหมครับทั้งชุด ขอขอผังที่ที่เขียนด้วยครับ ผมผมต้องใช้ตัวอย่างฮะเพราะว่าพวกเรามีคำถามหลายคำที่เกี่ยวข้อง ช่วยช่วยช่วยเอ่อขอตัวอย่างที่ที่เขียนนะครับบอกว่าผลผลิต กองการต่างประเทศเลือกผลผลิตอะไรครับช่วยช่วยอ่านผมฟังทีครับกองการต่างประเทศ
อำนวยการสนับสนุน
อำนวยการ
สนับสนุน
อำนวยการ
สนับสนุน
สนับสนุน
การบริหารจัดการ
สนุน การ บริหาร
การ
จัดการ
ด้านความมั่นคง
ด้าน ความ มั่นคง
ความสงบ
คง บวกความสงบสุข
สังคม
สุข ของ ของสังคม ใช่ไหมครับเราเลือกผลผลิตนี้ผลผลิตเบอร์หนึ่ง แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ยังมี กระบวนงานหลัก ก็คือกิจกรรมหลักที่ที่เขียนอยู่ในเอกสาร ขาวคาดแดง กระบวนงานหลักผมเรียกกิจกรรมหลัก ท่านเลือกอะไรครับ
อำนวยการและประสานนโยบาย
กิจกรรมหลักก็บอกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง เลือก อำนวยการ
และประสานนโยบาย
และ
ประสาน
ประสานณ
นโยบาย
ประสาน นโยบาย
กิจการต่างประเทศ
กิจการต่างประเทศ
กิจการ
ต่างประเทศ กิจการชายแดน
และ
แดน และผู้อพยพ ใช่ไหมครับ ขอบคุณฮะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะฮะนั่งตรงนี้นิดนึง ข้อแรก ที่ผมเห็นนะครับอันที่หนึ่ง ผลผลิตสนับสนุนการบริหารจัดการด้านความมั่นคงและความสงบของสังคม เรื่องของการต่างประเทศเรื่องของชายแดนเรื่องของผู้อพยพ กองกิจการต่างประเทศเขามี แต่ผมเชื่อว่ามีสำนักอื่นทำด้วย ใช่ไหมครับต้องมีอีกชื่อผลผลิตนี้มีมากกว่าหนึ่ง สำนัก เพราะฉะนั้นองค์ประกอบตัวที่ ที่นี่เรียกเอ่อที่กองกิจการต่างประเทศเลือกเนี่ยเป็นแค่สำนักเดียวจะต้องถูกนำมาประกอบร่างต่อผมไปตัวที่สองต่อ เราเริ่มขึ้นโจทย์ที่สองช้อยนี้เป็นสิ่งที่สปทำไว้แล้วก็คือมีผลผลิตมีกระบวนงานหลักมีแล้ว เราทำเรียบร้อยไม่ต้องไปคิดมากเราเหลือแค่ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งว่าสำนักเราเนี่ย ตรงกับอันไหน เราช็อปแล้วกองกิจการต่างประเทศบอกของฉันเนี่ยตรงกับอำนวยการและประสานนโยบายต่างประเทศกิจการ ชายแดนและผู้อพยพ เสร็จแล้วอันที่สองที่ผมเรียกว่า sub process หรือกระบวนงานย่อย ถ้าของกรมบัญชีกลาง ผมจะเรียกเขาจะเรียกตรงนี้ว่า กิจกรรมย่อย กรมบัญชีกลางจะเรียกตรงนี้ว่ากิจกรรมย่อย คราวนี้คำถามคือเอ๊ะแล้วไอ้จากตรงนี้กิจการต่างประเทศนโยบายเนี่ย เรามาละผลผลิตสนับสนุนด้านความมั่นคงละความมั่นคงด้านอะไรความมั่นคงแยกออกมาเป็นด้านต่างประเทศด้านชายแดนและผู้อพยพ ถ้าผมมองนะอันที่หนึ่งเลยผมจะมองว่าเอ๊ะแล้วเราจะมองยังไง คิดไม่ออกแต่ถ้าผมไม่รู้จักโครงสร้างของอันนี้เลยนะกองกิจการต่างประเทศนะผมไม่รู้จักเลยนะครับผมจะเริ่ม set up อยู่สามกิจกรรมที่หนึ่งคือการอำนวยการ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ผมก็คือด้านประสานนโยบายต่างประเทศ ต่างประเทศ ผมสมมุตินะครับ ตัวที่สองผมจะเป็น ประสานนโยบายด้านชายแดน ชายแดนผมจะแปลว่าอาเซียนหรือจะรู้ว่าติดกันอันนั้นต้อง define มันต้องนิยามมันให้ชัดถ้าเราว่าชายแดนแปลว่าต้องรั้วติดนะ นะครับผมตัวที่สามผมจะเรียกว่าหนึ่งจุดผมนี่ตุ๊กตานะครับผมอาจจะผิดเลยก็ได้เรียกว่าการจัดการด้านผู้อพยพประสาน ผู้ อพยพ ถ้าผมเนี่ยนะนี่ผมยกตัวอย่างนะ ถ้าผมเนี่ยผมจะคิดอย่างเงี้ย ผมจะ set up ดูจาก activity ว่ามีความสัมพันธ์ไหมบอกสัมพันธ์ดูผลผลิตผมความมั่นคงสังคม ความมั่นคงไหนความมั่นคงด้านต่างประเทศด้านชายแดนแล้วก็ด้านผู้อพยพ เพราะฉะนั้นมาดูเรื่องที่หนึ่งตัวย่อยตัวที่หนึ่งคือด้านต่างประเทศ ตัวที่สองเป็นด้านชายแดนอันที่สามด้านผู้อพยพ ผมก็เริ่มต่อด้านต่างประเทศผมก็จะต้องมี activity มีกิจกรรม ผมเริ่มมีกิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่ง รหัสกิจกรรม กิจกรรมหมายเลขหนึ่งภายใต้เรื่องนโยบายต่างประเทศ ผมต้องมีเบอร์อะไรบ้าง นโยบายต่างประเทศเราผมก็คิดไม่จับจ็อบมาดู เราไปดูที่มีจ็อบเกี่ยวกับเรื่องนโยบายต่างประเทศไหมอ๋ออยู่ในกลุ่มกิจการต่างประเทศเราเริ่มละ Activity เราถามเลยไอ้งานของกลุ่มกิจการต่างประเทศทำอะไรบ้าง นะงานของกิจการต่างประเทศผมลองสรุปดูยังไม่เห็นเนื้องานจริงๆนะครับเขาอาจจะทำไม่เหมือนนี่เลยก็ได้เราไม่รู้เพราะพวกเราบางทีหลายๆครั้ง จ็อบกับจริงมันคนละเรื่องเลยนะฮะเอาละเราบอกว่า ดำเนินเกี่ยวกับพิธีการระหว่างประเทศผมเอาสมมุติว่าพิธีการ เอาพิธีการละกันพิธีการระหว่างประเทศปทนะฮะผมใช้วิธีการระหว่างประเทศแน่นอนครับพอมีกิจกรรมมันต้องมีอะไรครับ หน่วยนับหน่วยนับอย่าลืมเลยนะต้องมีหน่วยนับ แล้วก็ต้องมีขั้นตอน ที่บางครั้งผมเรียกลักษณะกิจกรรม พิธีการระหว่างประเทศเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังย่อๆไม่เป็นไรอ่ะอย่างเช่น ประสานประสานสถานทูตอ่ะผมนุก <laughs> สมสมมุตินะ ประสานสถานทูต เตรียมเตรียมงาน แล้วก็ เชิญแขกผมสมมุติ ผมไม่ทราบนะผมไม่ได้อยู่กองนี้แต่เราเห็นขั้นตอนเราทำละหน่วยนับ เป็นครั้ง ท่านเห็นภาพไหม ตัวที่หนึ่งเอากิจกรรมที่สองเบอร์สองของนี้ภายใต้เรื่องกิจการระหว่างประเทศนอกจากเรื่องนี้แล้วเรื่องของพิธีการทูตแล้วก็คือ สร้างความร่วมมือกับต่างประเทศ สร้างความร่วมมือ กับ ต่างประเทศ มันก็เป็นสาระสำคัญอีกคุณจะนับเป็นประเทศ หรือนับเป็นครั้งหรือนับเป็นโครงการ เจ้าของงานน่ะรู้ ลองนึกดูสิถ้าเรานับเป็นประเทศมันเป็นไงครับอเมริกาประเทศเดียวคุณจบเลยจริงๆไม่ไม่ใช่งานจ็อบของกลุ่มอเมริกาเขาโอ้โหมหาศาลคุณอาจจะนับเป็นเรื่อง นับเป็นโปรเจกต์แต่เราบางทีเราไปหลงไงนับเป็นเอาสถานที่มาเป็นตัวตั้งเหมือนที่ท่านที่ผมแนะนำท่านบอกท่านนับเป็นจังหวัดผมก็จบมันไม่รู้จะว่ากันยังไงแต่มีหลายเรื่องที่พวกเรา จะใช้วิธีนับอย่างนี้คือเข้าใจก็ใช่ไงมันนับได้แต่มันไม่สะท้อนกับภารกิจเราอะไม่สะท้อนผลงานเราอะแล้วเราจะไปหาเอ่อเรียกว่าอะไรนะประสิทธิภาพประสิทธิผลน่ะเราจะพัฒนามันไม่ได้เราวัดมันไม่ได้ครับตัววัดมันไม่ดีพอ เหมือนกับที่ผมเรียนท่านเออถ้าไฟดับนี่ความสะถ้าท่านมีหน้าที่ดูแลไม่ให้ไฟดับแปลว่าอะไร ถ้าปีไหนทั้งปีไฟไม่ดับเลยท่านนี่เป็นผู้ไม่มีผลงานนะ ไม่ได้แก้ปัญหาความดีของท่านคือจำนวนครั้งที่ไฟดับแล้วท่านแก้ปัญหาได้เหรอ ความดีของท่านคือมันไม่มีไฟเลยอ่ะมันไม่ดับเลยมันมีค่าเท่ากับศูนย์เนี่ย แปลว่าอาจจะวัดเป็นชั่วโมงการควบคุมของท่านแทนหรือแอเรียหรือพื้นที่ มันอาจจะต้องเปลี่ยนไป อย่างนั้นแทนนะครับเพราะฉะนั้นสร้างความร่วมมือกับต่างประเทศอาจจะเป็นเรื่อง แล้วมันก็จะมีกิจกรรมของตัวเองขึ้นมาว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม ท่านเห็นไหมครับอันที่สามมันอาจจะเป็นเรื่องอะไรอีก เรื่องของ เอ่อ กำหนดนโยบายต่างประเทศ ให้กับสปผมทบนี่ผมเขียนขึ้นเองนะแต่ผมอยากจะให้เห็นตรงนี้ว่า ท่านครับ นโยบาย ต่างประเทศ เป็นเป็นจำนวนนโยบาย จำนวนนโยบาย ว่าออกมาเสนอเสนอไปได้กี่ครั้งมันไม่หมูนะจะสร้างนโยบายหนึ่งครั้งมันมีขั้นตอนที่จะต้องทำอีกเยอะเลยต้องหารือต้องเฮียริ่งต้องไปคุยกับภาคเอกชนเยอะแยะเลย คอสมหาศาล ออกนโยบายมาหนึ่งชิ้น อาจจะปีหนึ่งแค่ชิ้นเดียวด้วยซ้ำไปแต่คอสมันแพง ถ้าท่านจะทำให้มัน output มันอาจจะออกนโยบายแต่ outcome มันจะบอกว่าทำเสร็จไปสิบเรื่องรัฐบาลถูกใช้หยิบมาใช้สองเรื่อง อาจจะกลายเป็น outcome แค่ผลลัพธ์ประสิทธิภาพอาจจะบอกว่าสิบเรื่อง นั่นคือ เป็นผลผลิตแต่ผลลัพธ์ ได้สองเรื่องใช้จริงๆสองเรื่องนอกนั้นเขาไม่ใช้เลย นี่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นเอาละพออย่างนี้เสร็จท่านจะเห็นไหมครับว่า ผล พิธีระหว่างประเทศงานพิธีงานสร้างความร่วมมืองานกำหนดนโยบาย เราเห็นเลยครับทั้งหมดนี้คือจ็อบของการประสานนโยบายต่างประเทศ มองเห็นภาพไหมถามว่าเอ๊ะเราคิดไม่ออกเราเอาอะไรผมถึงขอให้เขาแจกไอ้นี่ให้ท่าน แต่ถ้าเป็นมือโปรแล้วท่านอาจจะมองเห็นภาพตัวเองด้วยซ้ำไปถ้าเจ้าของงานแผนกประสานนี่เขาเขียน เขาเขียนออกมาเป็นชุดเลย นึกภาพถ้าเราทุกสำนักทำเหมือนกันครับแล้วเราก็เอามาประกอบร่าง ลองนึกว่าเรื่องนี้อาจจะมีสำนักอื่นทำอยู่อย่างเช่นเรื่องผู้อพยพนี่ผมว่ามีมากกว่าเรื่องต่างประเทศ สำนักที่อยู่ในประเทศอาจจะทำกันเรื่องเรื่องชายแดนนโยบายผมว่าอาจจะมีอาจจะมีสำนักอื่นเข้ามาเสียบตรงนี้ผสมกันอีก แต่ท่านก็จะเห็นแพ็กเกจนี้ละ ฝ่ายบริหารก็จะบอกอ๋อเรื่องเรื่องชายแดนไม่ใช่เรื่องการต่างประเทศอย่างเดียวว่ะมีสำนักที่อยู่ในประเทศมันทำอีกสองสามเรื่องตรงนี้ว่ะ ทั้งหมดต้นทุนของสองสำนักต้องมารวมกันเป็นเรื่องของชายแดน แต่ต้องเอามาประกอบร่าง
ขออนุญาตอาจารย์ลักษณะด้านชายแดนเนี่ยมีสำนักนโยบายและแผนทั้งหก
เชิญครับ เนี่ยฮะมีใช่ไหมครับมีสนผด้วยใช่ไหมครับเนี่ยฮะอย่างนี้ท่านก็จะเห็นชายแดนก็จะมีมีเรื่องของเขาเรียกกตป่ะผมไม่รู้การต่างประเทศผมลองอย่างเงี้ยมีสนผต้องเข้ามาอีก
ก็ก็มาใส่
ผมสมมุตินะครับนโยบายและแผนทำเพราะฉะนั้นกิจกรรมตรงนี้ที่ผมบอกว่าเอามาร้อยเรียงไงครับ แต่ทั้งต่างคนต่างทำก่อน เราก็ทำทีมกลางมาอีกทีมหนึ่งที่เป็นคนประกอบร่างออกมาเป็นอย่างนี้ มีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ได้เล่าท่านแล้วแต่พูดเป็นกว้างๆแล้วก็ยังไม่ได้เน้น มันมีงานทั้งหมดนี้คืองานหลักของสำนัก ยังมีงานอยู่อีกชนิดหนึ่ง ที่ทำแล้วเป็นงานที่สนับสนุนงานของสำนัก ท่านจำภาพหนึ่งในสไลด์ผมทำได้ไหมครับผมก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็จะมีสำนักต่างๆมี